สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เจ้าไก่นะครับ ก็พามาเที่ยวชมสวนมะระจีนนะครับ สวนนี้เคย ลงในคลิปไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูการติดลูก การติดดอกออกผล แล้วก็การเจริญเติบโตของมะระจีนนะครับ มะระจีนหลายท่านก็ นิยมชมชอบที่จะปลูกนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ใช้ แรงงานคนไม่เยอะมากนะครับ ทำภายในครอบครัวมีสัก สี่คน ก็น่าจะ เพียงพอนะครับ การเก็บก็เก็บค่อนข้างง่ายนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ ช่วงนี้ราคาก็พอได้อยู่นะครับ โลละ สิบแปดถึงยี่สิบบาทนะครับ เป็นราคาขายในตลาดนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้ตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ตั้งแต่เล็กนะครับ คือใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลดีไหม นะผมก็พามาเที่ยวชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมเป็นประจำนะครับ ปัญหาของมะระจีนก็ส่วนใหญ่ ช่วงแรกเริ่มเลยก็คือเรื่องไวรัสนะครับ ไวรัสยอดหยิกยอดแหลมยอดไอ้โต้งนะครับ ก็จะมีปัญหากับหลายๆส่วนที่ ทำมะระจีนนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากพวกแมลงปากดูดแหละครับ อย่างที่ย้ำประจำนะครับ ก็พวก เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นสีเขียว พวกไรขาวไรแดงนะครับ แต่มะระจีนเนี่ยพอเริ่มติดลูกแล้ว ก็จะมีศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งก็คือแมลงวันทองนะครับ หลายพื้นที่ก็จะนิยมห่อนะครับ เพื่อให้ผิวสวย แล้วก็ป้องกันแมลงวันทอง แต่หลายพื้นที่ก็ไม่ได้ห่อนะครับ อย่างส่วนนี้ก็ไม่ได้ห่อครับ ก็ปล่อยตามปกตินะครับ การเจริญเติบโตขนงแขนงก็ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ เยอะนะครับ แล้วอากาศก็ค่อนข้างร้อน ส่วนนี้ก็ผ่านร้อนผ่านฝนมา ได้ก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับ เรื่องราน้ำค้างก็เป็นบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่หลักๆเลยเนี่ยอยากให้ผลผลิตได้เยอะ ได้สูงนะครับ ก็ต้องควบคุมเรื่อง ไวรัสให้ดีนะครับ นี่ก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปสัก สี่ห้าเวรแล้วล่ะครับ ยอดเยอะก็ยัง สวยอยู่นะครับ อ่านี่มาดู เดี๋ยวผมให้ดู แมลงวันทองมัน ยังไง นี่ นี่ครับรูมัน พอวางไข่ก็เป็นหนอนนะครับ ลูกนี้ก็จะเสียไป อันนี้ก็เป็นข้อ เขาเรียกว่าอะไร ข้อเสียของไม่ได้ห่อ แต่ มันก็ ไม่ได้ช่วย ป้องกันซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กับการห่อนะครับ แต่มันก็ช่วยได้นะครับ เราก็ต้องใช้สารป้องกันกำจัดช่วยมัน พวกแมลงวันทองนะครับ ก็ ใบเบยก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูใบ ไวรัสยอดหยิกยอดแหลมยอดไอ้โต้งยอดไม่เดินกับมะระจีนนี้เป็นปัญหาสำคัญมากนะครับสำหรับเกษตรกรที่ ปลูก เป็นประจำอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งปลูกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตั้งแต่ช่วงเล็กๆแล้วเนี่ย โอ้มันก็ระบาดลามไปทั้งแปลงเลยครับ ส่วนนี้เป็นมะระ เบอร์สิบหกนะครับของ ตาสอนแดงนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็นิยมปลูก ตัวนี้นะครับแต่มันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่พัฒนามา ใกล้เคียงกับตัวเบอร์สิบหกนะครับ อันนี้ก็พามาชม สวนมะระจีนนะครับ ก็สร้างรายได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าถ้าท่านที่ปลูกแล้ว ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อันนี้ก็ภายในซุ้มนะครับ ยอดก็เดินเดินดีนะครับเดินดีครับ ถ้ายอดไม่เดินก็จบเลยนะครับสำหรับท่านที่ปลูกมะระก็คงจะทราบอยู่แล้วครับ ก็เริ่มติดลูกนะครับ ดกไม่ดกเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ที่การให้ปุ๋ย เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าพืชแข็งแรงนะครับ มันก็จะติดผลผลิตของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ก็ช่วยให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคไวรัสนะครับบวกกับยาแมลงนะครับ มันก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ย ติดสม่ำเสมอนะครับ การปลูกก็ช่วงหลังๆนี้ก็ค่อนข้างจะ ยากนะครับสำหรับหลายๆพืชนะครับเพราะเรื่องสภาพอากาศนะครับเรื่องปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชนะครับ หลังๆก็ดื้อยาค่อนข้างง่ายนะครับ ฉะนั้น ผมเองก็พยายามแนะนำให้หลายๆท่านปลูกแล้วเนี่ยป้องกันปัญหาไว้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ใช้เป็นประจำสม่ำเสมอ ปัญหามันก็จะน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว ลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่นะครับ ลูกเหลืองก็มีปกติครับสำหรับท่านที่ปลูกเบอร์สิบหกนี่จะทราบอยู่แล้วถ้าปลูกหน้าร้อนเนี่ย ลูกจะเหลืองสุกไวนะครับ อันนี้ก็เป็น ภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันบ้าง ยอดนะครับ ยอดขาวๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือแสดงถึงความสมบูรณ์ แต่ถ้ายอดมันไม่ไม่ขาวไม่อวบนะครับก็เก็บได้ไม่นานครับ มาดูข้างๆกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ใบเบย ดูรวมๆแล้วเป็นไวรัสก็ค่อนข้างน้อยนะครับ หลายท่านที่ถามผมมาว่าใช้ได้กับพืชอะไรบ้าง ได้ทุกพืชเลยนะครับ ตระกูลผักเถาก็ใช้ได้ ตระกูลผักใบก็ใช้ได้นะครับ สำหรับตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่นะครับ อยากให้ลองใช้ดูนะครับ จริงๆมันก็ ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ สำหรับ ยาชุดนี้นะครับ แล้วมันก็ใช้ได้กับทุกพืช ท่านปลูกอะไรท่านก็ฉีดไปได้หมดนะครับ แล้วพืชมันจะ แข็งแรงนะครับ มีภูมิต้านทาน โรคไวรัสเนี่ยเป็น เป็นโรคที่ค่อนข้างน่ากลัวใน ในพืชเองหรือว่าใน ใน ในคนเองนะครับ เพราะว่ามันปรับตัวได้ตลอด มันก็สร้างภูมิต้านทานมาสู้กับ การป้องกันของเราเหมือนกัน ผมก็พาไปเที่ยวสวนนู้นสวนนี้นะครับ บางท่านก็ ก็จะถามว่า เฮ้ย สวนหลายๆสวนเนี่ยในหลายๆพื้นที่เรารู้จักเหรอ คือสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผมลงในคลิปนะครับ ก็เป็น เกษตรกรเจ้าของสวนที่ใช้เลือกใช้เลย เรียกว่าเลือกใช้เลยดีกว่า ลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่นะครับ ตั้งแต่เล็กนะครับ เพราะว่า หลายสวนเนี่ยเคยใช้แล้วก็หยุดใช้แล้วปัญหามันก็กลับมา ก็เลย เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องใช้สำหรับ ท่านที่ปลูกพืชตระกูล พวกผักเถานะครับ จริงๆตัวผมเองก็แนะนำให้ใช้ยาน้อยนะครับ มันใช้น้อยแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ผลผลิตเราก็ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ปัญหามันก็จะน้อยลง ก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกหรือว่าปลูกแล้วเกิดปัญหา เรื่องไวรัสยอดหยิกยอดแหลมยอดไอ้โต้งนะครับสำหรับในมะระจีน มันมีวิธีการป้องกันอยู่ตั้งแต่เล็กๆนะครับ อยากให้ท่านได้ ลองใช้ดูนะครับ มันก็จะได้ ไม่มีปัญหานะครับ แต่หลายท่านก็จะถามว่าอ้าวแล้วปลูกไปแล้วเป็นแล้วทำไง ก็ยังใช้ได้นะครับ มันก็หยุดการระบาด แต่ ผลที่ได้มันก็อาจจะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน ท่านที่ใช้ตั้งแต่เล็กๆ อย่างส่วนนี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาดูสวนมะระจีนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเออ มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ ก็สวัสดีครับ